สวัสดีครับ พบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม สวัสดียามเช้านะครับ เช้าตรู่นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับ น้องโต้สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีครับ มาทำอะไรแต่เช้าครับ
มาเอาปลาหลุม
ปลาหลุม ปลาหลุมนะครับ ปลาหลุมก็คือ กับดักปลานะครับผมนี่ครับพี่น้อง น้องโต้กำลังยามหลุมอยู่ได้หลายบ่
ไม่หลายดอก
ไม่หลาย นี่ก็เป็น วิธีหากินอีก รูปแบบหนึ่งของคนอีสานนะครับผม นั่น ไหนตาอยู่ไหน นี่พาน้องออโต้มาไหนครับโชว์ผลงานหน่อย ยังเหลืออีกนะครับผม เหลืออีกกี่หลุม
สองครับ
สองหลุม ไปตามไปดูเลย มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ ไหนอยู่ไหนอีกพ่อ ฮะ พ่อตาผมว่ามีอีกสองหลุมสามหลุมนะครับ วันนี้หาอาหารเช้านะครับผม หนาวไหมลูกตู้ หนาวมากนะครับช่วงนี้ อากาศ ค่อนข้างที่จะหนาวครับ ก็แม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ไหนอยู่ตรงไหน นี่ครับ ไหน ไหนลูก ฮะ จับมาลูกเอาขึ้นมา เทหลดน้ำ เทน้ำ เอาจับมา นั่งดีๆวะ นี่ครับมาดูครับ ก็จะได้กี่ตัวครับหลุมนี้ นี่ ตัวชอบมากนะครับการจับปลานะครับ จับดีๆจับดีๆ ไม่ได้ตัวใหญ่เนาะตู่ ตายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว หมดกันมือ มาวัดหยิบเร็วอ่ะ จะได้ไม่เจอกัดมือจับทีหลายตัวเลย หอบขึ้นมาเลยเนี่ย โอ้ปลาหมอล้วนๆเลยครับผมนี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ดิเนาะ
หมดแล้วครับ
หมดยัง
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
เอาถือเอา หมดแล้วนะครับ ไปหลุมต่อไปเลยนะครับผม ไหนตาบอกอยู่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับก็มาเจอหลุมที่สามครับ
นี่มี
ใช้ปลากี่ตัว
ช่อน
ช่อนกี่ตัว
น่าจะตัวเดียว
<laughs> ตัวเดียว ลงหลังสามหลุม
เดี๋ยวดูดีๆ ก่อน
ฮะ
เผื่อมัน เอ๊ะ
หมดแล้ว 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 เอาน้ำใส่ปลาหน่อย มานี่ มานี่ พอใส่ ลงข้างหลังอีกสองหลุม
ครับ โอ้
นะ มีไหม
มีช่อน
ไหน
นี่ไง
โอ้
ปลาช่อน
เยอะแยะเลยครับ อ้าว จับเร็ว จับเร็ว เร็วๆ รีบจับ นี่ครับ ได้เยอะพอสมควรนะครับผม โอ้ หนาวมากครับ เย็นนะครับ
ช่อน ช่อน
หมดแล้ววะลูก หมดแล้วครับ นี่ครับก็ได้
ปลาช่อนด้วย
นี่ก็ประมาณห้าหลุมแล้วเนาะ ถือเอาลูก ถือเอา นี่ครับ กับดักนะครับ ที่ดักปลาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ปลาก็จะขึ้นมาตกในหลุมนี้ช่วงหน้าหนาวนะครับ เราก็จะเอาดินนะครับ ดินหอมทานะครับ ทาบริเวณขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงบริเวณขึ้นตรงนี้ เราจะทำหลุมไว้แค่นี้นะครับ พอลมหนาวๆนะครับ ปลาก็จะหาที่ขึ้นนะครับ หรือว่าหาที่อยู่ใหม่นะครับ ก็จะมาตกตรงหลุมนี้นะครับ ที่นี่คือกับดักนะครับ อีสานเขาเรียกหลุม แม่นบ่ ปะโตโต หนาวบ่
หมดยังนี่ตา
ไหนตรงไหนตาว่าตรงไหน ครับเดี๋ยวตามไปดูอีก หลุมนะครับผม
ช่อนใครวะ
เดี๋ยวตามไปดูกันอีก หลุมหนึ่งนะครับผม ผมก็จะมาถ่ายนะครับบรรยากาศนะครับยามเช้านะครับ แล้วก็วิธีการหาปลาแบบอีสานให้ แม่แม่ FC ได้ดูได้รับชมนะครับ บางท่านนะครับอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ วิธีหาปลาแบบนี้นะครับผม ว่าเอ๊ะปลามันเข้ามาได้ยังไงเนาะมันขึ้นมายังไง ก็เลยมาถ่ายให้ดูครับว่า วิธีการหาปลาหาได้หลายรูปแบบนะครับ ปลาก็สามารถ ขึ้นมาคือ บอกง่ายคือปลาเบิร์นนะพี่น้อง ปลาเบิร์นขึ้นมากับมาเข่าหลุมยามสอบเขากับมายามเอานะครับผม มากับ ควาดอโต้ของเรานะครับผมดึงขาเกงขึ้นหน่อยครับลูกพี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนครับ บรรยากาศยามเช้านะครับผม นี่ครับที่เขาเรียกว่านะครับในน้ำมีปลานะครับ ในนามีข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศข้างๆให้ดูนะ เช้ามากครับเย็น และหนาวมาก ใกล้ถึงแล้วครับผม อีกหนึ่งหลุมนะครับ มีเหรอ ฮะ ก็มายามดิ โอ้ หนู นี่ครับ เดี๋ยวให้น้องออโต้มาจับไปใช้กัน
นี่เลยนะลงทุ่งนาเลย นี่เลย ไปทุ่งนาน่ะ
ปลาก็จะมาขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ แมวว่าเหรอ แมวกัดบ่ หมดแล้วบ่ ฮะ ไอ้หนูนี่ พ่อตาว่า น่าจะมีหนูมากัดนะครับ กัดปลา กินปลา หนูฮูมันอยู่ไหน
จะอยู่ดักเอา
หนูตัวนี้ สร้างไว้พอ นี่นะ เดี๋ยวเราจะรอน้องออโต้มาเก็บปลานะครับผม ใส่คู่เลยนี่ครับ เราจะให้น้องออโต้จับ ใส่กรุนะครับ ถังนะครับผม จับอะ จะไปจับหางไหม
ไปเลย
โอ้โห เยอะมากนะครับผม มีแต่ปลาดุกเลยครับตัวนี้ ช่อนก็มี ดุก
ติดอยู่เด้อ
เยอะไหมน้องออโต้ ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
ไม่เยอะไม่น้อยมาก
ไม่เยอะมาก ไม่น้อยมาก พออยู่พอกินใช่ไหม ครับฝั่งนู้นนะครับ ดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ เช้าๆ นะครับ จับทีละหลายตัววะ จะได้หมดเร็วนะ โอ้ เยอะครับ เยอะพอสมควรนะครับ คือปลาที่เข้ามาในหลุมนี้นะครับ ก็จะ
นี่
แห้งครับผม แห้ง <laughs> ไม่มีน้ำนะครับ หมดยัง ไป หมดแล้ว ถือ
ปักด้วย
ฮะ
ปิดหลุม ปิดหลุม
นี่ไง พอเอาปลาเสร็จเราก็จะปิดแบบนี้นะครับ
หนาม หนาม
ปิดหลุมนะครับ น้ำปิดไว้ข้างบนครับ ไปเรา เสร็จภารกิจแล้ววันนี้ ก็พออยู่พอกินเนาะในโชว์หน่อย
นี่ครับ
โอ้โห
ปลาดุกก็มี
เยอะแยะมากมายเลยไปเดินออกไปที่รถเลย ปลาดุกนะครับปลาช่อนนะครับปลาหมอก็มีนะครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวกำลัง
พอกิน
พอกินนะครับผม ไม่ใหญ่มากนะครับ เราก็จะกลับกันเลยครับเนาะ หรือว่าแวะไปเล่นที่นาก่อนนะครับสักพัก ก็จะเข้าบ้านเลยนะครับ น้องโต้หันหน้ามาบอกแม่แม่ FC หน่อย ฝากช่องหน่อยครับผม
ตามช่องพี่เหลือทองคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาถ่าย คลิปลงให้แม่ๆได้ดูนะครับ ได้รับชมนะครับว่าการหากินอีก หนึ่งวิธีนะครับ ของคนอีสานนะครับ ก็ทำ ง่ายๆนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ